แม่นอนเฝ้านะคะ มาดูนักเลงรุ่นจิ๋ว มาดูนักเลงรุ่นจิ๋วกันนะคะ มีแม่นอนเฝ้าอยู่ข้างๆ แม่ไฝ ไปแล้ว <laughs> เด็กน้อย แม่ก็ค่อยกระเถิบตามดูลูก เขาห่วงลูกเขามากเลยนะคะ เสียงข้าวสุกก็คุยคนเดียว ครับ ครับลูก ข้าวสุกก็คุยคนเดียว พูดอยู่คนเดียว สงสารลูกมากๆเลย <laughs> ไม่มีเพื่อนเล่น ไปดูข้าวสุกกัน ครับ ทำไมลูก ฮะ พูดอยู่คนเดียวตั้งนานแน่ โอ้ย เดี๋ยวแม่จะเช็ดตาให้นะ ครับ ครับลูกครับ แม่เช็ดตาให้นะลูก ล้างตาให้นะ ใส่ยาให้นะ อู้ ตาเจ็บเหรอลูก <laughs> รีบวิ่งหาแม่เลย เก่งมากๆ แม่เช็ดตาให้นะลูกนะ เก่งมาก เก่งจังเลยลูก พูดอยู่คนเดียว คุยอยู่นั่นน่ะ พูดอยู่นั่นน่ะ เออ คนเดียว พูดทำไม ฮะ ไม่มีเพื่อนคุยเหรอลูก หนูอย่าทะเลาะกับใครเขาสิ จะได้มีเพื่อนคุยนะ เออ สงสารจังเลยลูก รักหนูนะ แม่เช็ดตาให้